รถแหลกรถแหลกรับปีใหม่ใครดูคลิปนี้อยู่แคปจอเอาไว้รับทันทีครับส่วนลด สองหมื่น บาทครับ กับเจ้าคันนี้ Isuzu Spark สองจุดห้า ดีเซลนะฮะ สองจุดห้า เอส ตัวกระจกไฟฟ้ามาพร้อมกับล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด จัดทรงสวยๆฮะสีภายนอกสวยๆบางๆนี่ฮะปกติหน้าร้านเราขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะใครแคปจอไว้แคปไว้เลยครับรับส่วนลด สองหมื่น ทันทีนี่ฮะดูห้องเครื่องกันบ้างเครื่องเดินนิ่งๆซอกเดิมๆฮะคานเดิมๆฝากระโปรงเดิมฮะ คันนี้นี่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ เริ่มกันที่เบาะหนังฮะสีเทาภายในสะอาด สวยๆเลยครับคันนี้แดชบอร์ดสวยๆพร้อมเครื่องเล่นแอร์เย็นเจี๊ยบฮะแอร์เย็นเจี๊ยบสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ